สวัสดีครับ วันนี้จัดไป .com เราก็จะมารีวิวเจ้า Xiaomi Poco F2 Pro นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะครับ อันนี้ผมก็สั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์เองเนี่ย ก็คือทาง Facebook ของทาง Poco เองนะครับ จะมีของแถมพิเศษในการซื้อในช่วงแรกๆนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็น Harman Kardon Onyx Studio 4 นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับสำหรับการรีวิวนี้ก็จะมีทั้ง Unbox แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ ว่าตอบโจทย์ยังไงบ้างนะครับ โดยแต่เดิมเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตั้งแต่ iPhone 6s ละก็ลองเปลี่ยนย้ายค่ายมาทาง Android บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เรามาแกะกล่องกันดูนะครับว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ โอเค ข้างในนะครับก็จะมี อันนี้ให้มาก่อนเลยน่าจะเป็นเคส โอเคครับก็จะมีเคสแล้วก็ ที่ใส่ซิมนะครับตัวนี้ แล้วก็คู่มือ แล้วก็เคส โอ้เคสมาดีมากเลยนะครับ มีรูเจาะเอาไว้ สำหรับเสาสัญญาณนะครับ โอเคเลย อันนี้ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า มันก็จะเป็นลายจุดๆๆนะครับ ให้จับถนัดมือวันนี้ถนัดมากเลยนะครับ ไม่เลื่อนตกแน่นอนการใช้มือเดียวค่อนข้างดีเลยนะครับ มาดูที่ตัวเครื่อง อันนี้ผมสั่งมาเป็นสีขาวนะ โอเคกลับไปดูเครื่อง ก็จะมีสายชาร์จ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ Fast Charge นะครับที่เขาให้มาตามสเปคก็คือจะเป็น 33 วัตต์เลยนะครับโดยที่ตัวเครื่องเนี่ยจะรับได้ที่ 30 วัตต์นะครับก็ให้มาเต็มเลยสำหรับตัวสายอะแดปเตอร์เนี่ยที่ให้มาก็แน่นอนนะครับตามยุคสมัยก็จะเป็น USB ไป USB-C นะครับอันนี้แน่นอนต้องให้มาคราวนี้มาดูที่ตัวเครื่องนะครับตัว CPU ก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon 865 เลยนะตัวท็อปณปัจจุบันตอนนี้นะครับแล้วก็รองรับ 5G เขาก็จะบอกว่าเป็น Liquid Cool Technology 2.0 อันนี้เขาการันตีในเรื่องการเล่นเกมแล้วก็ไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเขามีระบบระบายความร้อนที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เครื่องหนานิดนึงหน้าจอเนี่ยขนาด 6.67 เลยนะครับเป็น AMOLED ส่วนกล้องเนี่ยก็จะเป็น 64 ล้านพิกเซลนะครับ AI Quad Camera ก็จะมีกล้อง 4 ตัวเลยนะครับแล้วก็รองรับ 8K ส่วนกล้องหน้าก็จะเป็น Pop Up Camera นะครับ 20 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่นี่ให้มาเต็มเลยนะครับก็คือ 4,700 มิลลิแอมเลยโดยที่รองรับการชาร์จที่ 30 วัตต์ Fast Charge นะครับมาแกะดูข้างในกันเลย เรามาดูที่ตัวเครื่องนะครับ เขาก็จะมีฟิล์มกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับจากในกล่องมาเลย ด้านหลังก็จะเป็นสีขาว แล้วก็เนี่ยนะครับกล้องเด่นมาเลยนะครับสำหรับรอบก็คือตัวนี้ กล้องหน้าเขาไม่มีนะครับก็จะเป็นแบบเต็มจอไปเลยโดยที่กล้องจะอยู่ด้านบนแทนตัวนี้นะครับจะเป็น pop-up ขึ้นมาแล้วก็มี รูเสียบหูฟังด้านบนนะครับอีกข้างก็คือจะไม่มีอะไรเลยนอกจากจะเป็นตัวเสาสัญญาณนะครับมาดูด้านล่างก็จะเป็นที่ใส่ซิมนะครับที่ชาร์จเป็น USB Type C ลำโพงจะเป็นจุดเดียวนะครับที่เดียวเลยตรงข้างล่างถ้าปิดก็คือจะไม่มีเสียงละด้านข้างก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับสีก็จะโดดเด่นขึ้นมาเลยเรามาเปิดเครื่องดูนะครับ ก็จะมีข้อความต้อนรับของ POCO ขึ้นมาตัวนี้จะเป็น Android 10 แล้วนะครับโดยที่ตัวจอก็จะเป็น MIUI ติดมาให้เลยเป็น MIUI 11 นะครับ ส่วน Wi-Fi เนี่ยเขารองรับถึง Wi-Fi 6 เลยนะเขาก็เคลมว่า Wi-Fi 6 เนี่ยจะเร็วกว่าตัว Wi-Fi 5 เดิมอยู่ที่ 2.7 เท่า พอเราเซต Account Xiaomi อะไรเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการเซตตัว Password ละก็เป็น Fingerprint นะครับ พอ set up เสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าสู่หน้าจอแล้วนะครับมาดู Feeling การ touch สำหรับหน้าจอนะครับ refresh rate อยู่ที่ 60 ก็โอเคนะครับสำหรับจากคนที่ใช้ iPhone 6 มาก่อนนะครับผมว่าโอเคเลยมาดูว่าใส่ตัวเคสแล้วจะเป็นยังไงนะครับ จะใส่ยากไหม ก็ไม่ยากนะครับใส่ได้เลยแล้วก็มาดูที่ตรงมุมกล้อง ก็คือจะเลยตัวขอบกล้องมานิดนึงนะครับก็จะ protect ได้หน่อยนึงส่วนขอบจอเนี่ย ก็จะเลยมานิดนึงนะครับ โดยที่เขาจะเว้นตัวเสาสัญญาณให้ดีเลยครับมาดูการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ถือว่าเร็วนะครับ ก็จะมีกราฟิกหน่อยนึงก็ไม่ได้ถือว่าน่ารำคาญอะไรนะครับ เรามาพูดถึงการใช้งานจริงนะครับหลังจากที่ผมเอาไปใช้อยู่ 1 อาทิตย์นะครับจากที่เจอเนี่ยแบ่งเป็น 3 หัวข้อก็คือการใช้งานหลักในชีวิตประจำวันนะครับการเล่นเกมแล้วก็การถ่ายรูปคราวนี้เรามาที่หัวข้อแรกก่อนในส่วนของการใช้งานเนี่ยตัวเครื่องตัวนี้หน้าจอจะเป็น AMOLED 6.67 นิ้วนะครับก็จะเป็น Full Screen Display เลยก็คือจะเต็มจอเลยแต่จากการที่ใช้งานจริงเนี่ยผมไม่ค่อยเจอเหตุการณ์ที่เกิดการลั่นสักเท่าไหร่นะครับที่บอกว่าสักเท่าไหร่ก็คืออาจจะมีบ้างที่ว่าผมถืออย่างนี้นะครับแบบนี้แล้วก็เอาอีกอันนึงเอื้อมเข้ามาแล้วก็มีอุ้งมือไปโดนใส่ตรงมุมตัวนี้บ้างถ้าเกิดแอปไหนเขาดีไซน์ให้มันมีกดตรงนี้ได้เงี้ยก็จะมีลั่นอยู่บ้างนะครับแต่ไม่เยอะไม่ได้บ่อยมากส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นประเด็นสำคัญของผมเลยนะครับก็คือน้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้อยู่ที่ 2.19 กรัม ฟังดูเหมือนไม่หนักนะ แต่จริงๆ หนักพอสมควรเวลาถือนานๆ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ผมนั่งดูหนังแล้วกัน เวลาพักผ่อนจากการทำงานนั่งดูหนังแล้วก็ถือประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนดูเรื่อยๆ สิ่งที่เห็นก็คือผมชอบเอานิ้วก้อยมาเป็นตัวนี่นะวางมือถืออย่างนี้ แต่แรกๆไม่เท่าไหร่ครับ ถืออย่างเงี้ยมันรู้สึกไม่หนักเท่าไหร่ แต่พอใช้งานจริงนานๆไปสักพักเนี่ยมันหนักครับ แล้วมันจะกลายเป็นมากดทับตัวนี้แล้วก็เจ็บ สิ่งที่ผมแก้ก็คือว่าจริง ๆ แล้วผมก็ไม่ได้ถือกล้องเปล่าๆอย่างนี้นะครับเพราะกลัวเป็นรอยอยู่เหมือนกัน ผมก็จะใส่เคสที่เขาแถมมาแล้วติดไอ้ตัวเนี้ยครับเอาไว้ให้นิ้วสอดแล้วก็ถือ อันนี้สะดวกเลยจะไม่มีปัญหาเรื่องเจ็บนิ้วแล้วเพราะเอาเนี้ยมาค้ำแทน ยังไม่พอเวลาที่จะดูหนังผมก็เอาตั้งแบบนี้ได้ด้วย ก็สะดวกดีนี่ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นน้ำหนักจะเริ่มไม่ค่อยมีปัญหาละยกเว้นเวลาเล่นเกม จริงๆก็ต้องถือตัวนี้อยู่ดีนะครับแต่ด้วยความที่ถือ 2 มือนะมันก็รับน้ำหนักได้สบายๆสำหรับผู้ชายผมว่าน่าจะมีปัญหาน้อยกับเรื่องน้ำหนักนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยน่าจะหนักหน่อยเพราะว่าด้วยมืออาจจะเล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะครับต่อมามาพูดถึงเรื่องแบตนะครับตัวแบตของมือถือรุ่นนี้ก็คือ 4,700 มิลลิแอมนะครับแล้วก็ fast charge ที่เขาให้มา 30 วัตต์เนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมชาร์จเต็มก็ที่เขาเคลมไว้อยู่ที่ 63 นาทีนะครับแต่ด้วยสภาพแวดล้อมเราคงไม่ได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ประมาณของผมเนี่ย 70 นิดๆแล้วกันประมาณ 72-75 แล้วแต่นะครับคือชาร์จเร็วมากๆเวลาที่เราจะชาร์จทีหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าจอนะครับค่อนข้างสวยเลย เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นมาแบบนี้ ด้วยความที่ผมใช้ตัว iPhone 6s มาก่อนนะครับ มันชาร์จกว่าจะเต็มก็นานมาก แต่พอมาเป็นแบบนี้คือความรู้สึกคือหันกลับมาดูที่มือถืออีกทีคือมันเต็มแล้วนะสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ 4,700 มิลลิแอมของผมเนี่ย ด้วยความที่ 4 วันที่ทดสอบเนี่ย คือเป็นการ 4 วันที่แบบแน่นเต็มที่มากเลยนะครับ ก็คือใช้ได้เต็มวันเลย โดยที่ผมเล่นเกม ถ่ายรูป เล่นแอปทั้งวัน เพราะว่าเหอะ <laughs> พูดง่ายๆนะครับ คือเกมเนี่ยก็เล่นสลับระหว่าง PUBG แล้วก็จะเป็น PES 2020 นะ คือผมเล่นสลับตลอดเวลาเลยนะครับ อยู่ได้ทั้งวันจริงๆ แบตอึดมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นทุกทีมือถือที่ผมใช้ก็จะเป็น iPhone จะเยอะนะก็จะเป็นครึ่งวันเต็มที่ที่มันจะอยู่ได้นะครับ ต่อมามาพูดถึงตัวเรื่องลำโพงนะครับลำโพงเนี่ยมีอยู่ที่เดียว แต่เป็นลำโพงที่ดังชัดมากๆเลยนะ แต่ก็ข้อเสียก็คือเวลาเอามือไปบังก็ไม่ดังแค่นั้นแหละครับด้วยความที่เวลาผมใช้เนี่ยในบ้านผมก็เปิดดูหนังอะไรทั่วๆไป ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันดังชัดนะแต่ถ้าเกิดไปอยู่ที่สาธารณะผมก็จะใช้หูฟัง ซึ่งผมก็จะมีซีรีส์ของ Xiaomi เยอะเลยนะครับหลายตัวเดี๋ยวค่อยมาพูดกันที่หลังอีกทีหนึ่งเสียงดีครับแล้วแต่มุมมองแล้วแต่หูของแต่ละคนนะแต่สำหรับผมผมค่อนข้างชอบสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับเสียงชัดเจน แล้วก็มีเนื้อเสียงที่ออกมาค่อนข้างดีนะครับมาพูดถึงเรื่องการดูหนังฟังเพลงบ้าง ตัวเนี้ยรองรับระดับ HDR10+ นะครับ YouTube แน่นอนได้แน่นอน พอกดไปดู search แล้วก็คำว่า HDR ก็จะมีคลิปที่เป็น HDR แล้วก็ลองไปเลื่อนดูก็จะเห็นมี 1080 แล้วมีคำว่า HDR แบบนี้นะครับชัดมากคมกริบมากเห็นการเคลื่อนไหวที่มันแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงจากเครื่องเก่าของผมนะครับแต่ Netflix เนี่ยไม่ได้นะครับ Netflix ได้เต็มที่คือได้แค่ HD อย่างเดียวนะครับสำหรับ Operating System ที่เขาให้มาหรือว่าเป็น OS นะครับจะเป็นตัวของ Poco ก็คือจะเป็นตัว MIUI 11 นะครับผมมองว่าก็กลางๆแล้วกันยังไม่ได้ดีมาก ถามว่าใช้งานได้ง่ายไหมง่ายครับแต่ติดว่ามันก็ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับยังมี มุมที่เช่นว่าผมถ่ายรูปเสร็จแล้วผมมากด Display คือกด Play ครับแล้วมันก็ไม่เล่นบ้างเป็นบางครั้งบางทีต้องปิดแอป แล้วก็เปิดใหม่แบบนี้นะครับหรือในกรณีที่ผมใช้เน็ตอยู่ดีๆครับสักพักใช้ไม่ได้ละผมต้องปิดเปิดไอตัวอินเทอร์เน็ต Data แบบนี้ครับมันก็จะค่อนข้างติดปัญหาเรื่องความไม่เสถียรตัวนี้ระดับหนึ่งนะครับแต่โดยรวม 70% แล้วกันที่ผมพอใจนะครับใช้งานง่ายสวยงามในส่วนของเรื่องการ touch เนี่ยผมโอเคมากๆเลยครับมันใช้งานง่ายมากแล้วก็ลื่น smooth มากไม่ติดอะไรเลยนะครับแล้วก็เวลาเล่น Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันก็ลื่นมากแล้วมันก็เนี่ยโหลดรวดเร็วไม่มีปัญหาอะไรเลยถือว่าโอเคมากๆในการที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเช่นเล่นโซเชียลมีเดียในยี่ห้อต่างๆนะครับหรือว่าตรวจสอบอีเมลพวกนี้มันได้หมดเลยนะครับมาเข้าสู่การรีวิวเรื่องเกมนะครับในส่วนของเกมเนี่ยผมเล่นหลักๆมันก็จะมีแค่ไม่กี่เกมก็คือจะมี3เกมหลักๆนะครับมันก็จะมี PES 2020 เป็นเกมฟุตบอลนะครับอันนี้เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆแล้วก็ในที่ออฟฟิศนะครับแล้วก็ PUBG เนี่ยผมก็เพิ่งมาเล่นได้ไม่นานนะครับก็ยังไม่ค่อยเก่งแต่จากการที่ลองเนี่ยผมเริ่มมาตั้งแต่ iPhone นะครับที่ผมมีก็คือเป็น iPhone 6s แล้วก็พอมาเปลี่ยนเป็นตัวเนี้ยสิ่งที่เห็นคือมันชัดเจนมากๆเลยคืออะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็อีกเกมนึงก็จะเป็น ROV นะครับคราวนี้เรามาพูดถึงสเปคก่อนนะครับตัวเนี้ย CPU เขาเป็น Qualcomm นะครับ Snapdragon 865 เลยนะก็จะเป็นตัวท็อปในตอนนี้เลยนะครับแล้วก็รองรับ 5G ซึ่ง 5G เราไม่พูดถึงแล้วกันมันยังไม่รองรับเนาะในประเทศไทยถึงจะรองรับก็ยังไม่รู้ว่าจะ support ในคลื่นสัญญาณที่ตัวโทรศัพท์นี้ support หรือเปล่านะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่า 4G ที่มีอยู่ก็โอเคแล้วแล้วด้วยราคาเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ามากแล้วถ้าพูดถึง CPU เนี่ยคือผมไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยคือมันแรงแล้วมันเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนของเรื่องของ RAM นะครับรุ่นนี้ที่ผมซื้อเนี่ยจะเป็นตัว6 GB แล้วก็ ROM ที่128นะครับซึ่งตัวเนี้ยที่ได้มามันก็จะเป็นรุ่นนี้มันก็จะเป็น LPDDR4X นะครับซึ่งก็ใช้ได้สำหรับผมแล้วนะครับแล้วก็ UFS เป็น 3.1 นะครับสำหรับรุ่นนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่ RAM 8 ROM 256 เนี่ยก็ได้สูงขึ้นหน่อยนึงก็จะเป็น LPDDR5 นะครับแล้วก็ UFS ก็เหมือนกัน 3.1 นะครับแตกต่างกันนิดหน่อยด้วยราคากับโปรโมชั่นที่ผมได้ในการซื้อบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันได้ของแถมซึ่งคุ้มมากๆคือผมมองว่าอันเนี้ยโอเคละแล้วก็อย่างที่บอกไปคือตั้งแต่ใช้มาคือมันรู้เลยว่าคุ้มคุ้มจริงๆจากของที่ให้มาคือมันเหลือเฟือแล้วผมไม่รู้สึกว่ามันขาดอะไรเลยนะครับกับจากของที่ได้มานะครับแล้วก็ตัวเนี้ยที่เขาให้มามันก็จะมีตัวเกมเทอร์โบนะครับตัวเกมเทอร์โบเนี่ยมันเป็นตัวเปิดโหมดสำหรับใช้ในการเล่นเกมซึ่งมันจะทำการจัดสรรทรัพยากรในเครื่องเนี่ยหลักๆก็คือ CPU กับ RAM นะครับเพื่อให้มันเหมาะกับการเล่นเกมให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับซึ่งตัวเนี้ยคือเอาเข้าจริงนะผมปิดกับเปิดผมยังมองไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ของที่เขาให้มามันแรงมากนะแต่แค่ว่ามันสามารถปรับอะไรได้หลายอย่างมากคือปรับในแนวที่เราชอบในโทนสีเราชอบได้เต็มที่เลยนะเครื่องนี้ข้อดีเขาคือ custom ได้เยอะมากๆตอนแรกที่ผมเจอปัญหาในวันแรกวันที่2เนี่ยพอมาเรียนรู้ทำให้รู้ว่าอ๋อมัน custom เราต้องไปตั้งค่านู่นนี่นั่นเพื่อให้แต่ละอย่างมันแก้ปัญหาได้นะคือตัวเนี้ยปัญหาที่ผมเจอ โดยส่วนใหญ่แล้วมันแก้ได้หมดเลย ยกเว้นไอ้เรื่องความไม่เสถียรของไอ้ตัว OS ที่ซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวเวอร์ชัน12 ที่เขาออกมามันคงแก้ปัญหาได้พอสมควรนะครับ มาพูดถึงเรื่องอุณหภูมินะครับ ด้วยความที่เขาบอกว่าเขามี Liquid Cool ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่านั้นมันมีของเหลวหรือว่าอะไรอยู่ข้างในนี้หรือเปล่านะ แต่ด้วยความว่า Liquid Cool เนี่ยมันก็จะมีเป็นของเหลวช่วยในการระบายความร้อนอยู่ด้านใน มันทำให้เครื่องตัวนี้หนากว่าปกตินิดนึง และทำให้มีน้ำหนักกว่าปกติอีกนิดนึงนะครับ ผมใช้เนี่ยเล่นเกมตลอดยาวๆประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะครับ เต็มที่คือรู้สึกแค่อุ่นๆ ไม่ร้อนเลย ไม่ได้มีความรู้สึกร้อนแบบ ถ้าเกิดผมใช้ iPhone เนี่ยคือมันร้อนเลยนะ ร้อนจนจับไม่ได้ตรงโซนที่ CPU มันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่เนี้ยไม่มีปัญหาอันนี้รับประกันเลย ต่อมาก็คือเรื่องของหน้าจอที่มีผลกับการเล่นเกม คือมันลื่นสีสวยคมชัดมาก อันนี้กลายเป็นการชมแต่มันจริงๆนะครับ คือเล่นเกมเนี่ยมันชัดมาก ดูจากตัวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเกมในการเล่น PES แล้วก็ตัว PUBG มาให้ดูนะครับ
Complication. Kroos plays it out to the wing. No messing about, just bludgeoned away. Fabinho. Oh, he's got the ball glued to his feet. Mohamed Salah.
ครับก็จากที่ให้เห็นไอตัววิดีโอ record ที่ผม record มาจากการเล่นเกมของผมนะครับ ก็จะเห็นว่า <laughs> มันคมมาก มันสีสันกราฟิกต่างๆ คือมันมาเต็มมากเลยนะครับ ประกอบกับความร้อนก็ไม่ได้ร้อนมากทำให้เล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ มันก็เพลินๆนะครับ ติดอย่างเดียวก็คือถ้าเกิด refresh rate เนี่ยสัก 90 ขึ้นไปเนี่ย โอ้โห ผมว่ามันคือสุดมากๆนะ แต่ก็เข้าใจได้ว่าด้วยราคาที่เขาให้มาเนี่ยกับ CPU ที่ให้มากับฟังก์ชันต่างๆเนี่ย คือมันก็คุ้มกับราคาแล้วนะ มันก็ถามว่าเพียงพอไหมก็เพียงพอ แต่ก็อยากได้เพิ่มอีกหน่อยนึงนะ ถ้าเกิดได้ 90 ขึ้นไปนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงตัวกล้องนะครับ ส่วนของกล้องเนี่ยคือก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมคาดหวังสูงมาก จริงๆผมก็เล่นกล้องด้วยก็คือถ่ายรูปแต่เดิมเลยก็คือใช้ DSLR นะยังไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นตัว mirrorless นะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังก็คืออยากให้วิดีโอหรือว่าภาพถ่ายที่ถ่ายมาเนี่ยมีความนิ่งให้มันมีการสั่นนิดหน่อย หรือว่าเวลาไปถ่ายในที่ที่เราคาดหวังคุณภาพ อยากได้ความคมชัดนะครับ แต่ตัวเนี้ยพูดสรุปตรงๆง่ายๆเลยก็คือยังไม่ดีตามที่ผมต้องการนะครับ ก็คือกล้องเนี่ยผมว่าถือว่าอยู่ในระดับกลางๆแล้วกัน เพราะว่าเข้าใจว่าเขาคงมาเน้นในมุมของการเล่นเกมมากกว่านะครับ อันนี้ก็คือทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง คราวนี้เราไปดูกันนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้าง แล้วก็วิดีโอแล้วก็รูปที่ถ่ายมาจากการไปรีวิวของผมเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันนะครับ มาดูที่สเปคของกล้องเต็มๆนะครับ กล้องหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะเป็นมุมมองปกติทั่วไปนะครับ ต่อมาตัว Ultra Wide ของเขานะก็จะเป็น 13 ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีตัว Macro Sensor นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัว Depth Sensor อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลสำหรับโหมดในการใช้งานเนี่ยของกล้องก็จะมีให้ครบครันเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ Slow Motion นะครับ อันนี้สามารถปรับได้สูงสุด 960 frame rate per second นะครับ ก็คือเนี่ยครับตั้งแต่ 120 240 แล้ว 960 ไปดูตัวคลิปที่ผมถ่ายนะครับ คุณภาพเป็นยังไงบ้าง อันนี้ไปถ่ายที่ร้านฮาจิบังราเมงนะครับ ก็ลองไปคนแก้วดู เป็นแสงไฟนีออนในร้านอย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าสีสันความคมเนี่ยก็ยังจะไม่ค่อยสักเท่าไหร่ แต่ก็จะเห็นว่าการจับตัวภาพที่ช้าตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราออกไปในที่แสงสว่างเพียงพอเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีมากขึ้นนะครับ Short video วันนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะ แล้วก็ตัววิดีโอ ส่วนของวิดีโอเนี่ยผมก็ลองไปถ่ายในห้างเหมือนกัน ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็เดินถ่ายในท็อปนะครับ ตามส่วนของผักต่างๆ นมต่างๆ ก็มีแสงในระดับหนึ่งไม่ได้ว่ามืดมากนะครับ แต่ก็จะเห็นของความเบลอ อันนี้ผมลองทั้งแบบเปิดโหมดกันสั่นและปิดโหมดกันสั่นนะครับ ข้อเสียของการเปิดโหมดกันสั่นก็คือว่า auto focus เขาคือจะ แทบจะพังไปเลยนะมันระบบ auto focus แทบจะไม่ทำงานต่อแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ต่อมาผมลองมาถ่ายที่ส่วนเล็กๆ ที่ตรงระเบียงของคอนโดผมนะครับ อันนี้คือแสงเพียงพอเต็มที่เลยนะครับ ลองมาเทียบคุณภาพกันว่าเป็นยังไง
เนี่ยนะครับ จากที่เห็นก็คือว่าถ้าเป็นแบบเปิดกันสั่นเนี่ย มันจะดูเหมือนนิ่งก็จริง แต่มันจะมีการเหมือนซ้อนภาพนะครับ และปัญหาใหญ่ก็คือว่ามันไม่ refocus นะครับ ดูจากมือสังเกตเห็นไหมครับ มันไม่โฟกัสที่มือ อันนี้คือฝั่งขวานะครับ แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยคือปิดกันสั่นจะโฟกัสได้ตลอดเลย
ต่อมาก็คือจะมีโหมดรูปภาพ อันเนี้ยโหมดการถ่ายภาพผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ work ที่สุดของเขานะครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็จะมีตัว Ultra Wide นะครับ โหมด Wide ปกตินี้นะครับ แล้วก็จะเป็น Zoom Zoom 2x ในส่วนการถ่ายรูปนะครับ ก็จะมี Ultra Wide Wide แล้วก็ซูม แบบนี้นะครับ สามารถถ่าย macro ได้ด้วย macro เนี่ยต้องใกล้มากๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับก็จะเห็นความคมชัด แต่ข้อเสียที่ผมเจอก็คือว่ามันสั่นนะครับ เห็นไหมครับ คือต้องมือนิ่งมากๆเลยนะ มันถึงจะได้ความคม เดี๋ยวผมให้ดูภาพก็คือจะเป็นถ่ายรูปใบไม้นะ ใบเนี้ยกว่าจะถ่ายออกมาได้ก็คือใช้การถ่าย 3 ครั้งนะ ครั้งที่ 3 คือกั้นหายใจ ตั้งมือให้นิ่งที่สุด ไม่งั้นก็จะเบลอนะครับ 64 ล้านคืออันนี้ผมไม่ได้ใช้นะ ผมว่ามันเปลือง memory ไป ผมไม่ค่อยชอบ ส่วนของการ Portrait เดี๋ยวผมจะให้ดูก็คือถ่ายในที่แสงเพียงพอคือผมถ่ายตัวกีตาร์นะครับในห้องแล้วก็ลองเป็น Portrait ดู แล้วก็ส่วน Night Mode นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ
อันนี้ก็เป็นรูปจาก Night Mode นะครับ เทียบกับ Normal Mode ผมว่า Normal Mode สวยกว่านะ อันนี้คือผมก็เอา Normal Mode ถ่ายหมดแล้วนะครับ ก็ลองมาเทียบกับ Ultra Wide นะครับรูปนี้ ส่วนรูปสุดท้ายนี่ก็จะเป็น Portrait Mode เอามาถ่ายกลางคืนดู
แล้วก็ Panorama นะครับ แล้วก็ส่วนโหมด Pro Pro นี่ก็คือทำได้ทุกอย่างเลย คือปรับตั้งได้เต็มที่เลย ยิ่งถ้าเกิดถนัดในการปรับตั้ง White Balance F หรือว่า ISO อะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ทำได้เต็มที่เลยนะครับทำให้มันเป็น 64 ล้านได้ด้วยนะครับ มีโหมดเต็มไปหมดเลยนะครับ คือมีการปรับตั้งอะไรได้เยอะมากๆเลยนะครับในส่วนของการถ่ายรูปเนี่ย ก็จะมีเปิด AI Camera ได้ด้วยนะครับ เปิดปิดได้เต็มที่เลย macro เอาออกก่อน นี่นะครับ สามารถ set filter Beauty Mode ปรับหน้า ปรับ shape ปรับต่างๆ ได้เต็มที่เลยนะครับ HDR ก็มี Default ก็จะเป็น Off ให้นะครับ เปิด Flash มีครบครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ถ้าเราจะใช้กล้องหน้านี่นะครับ แต่ผมว่ามันไม่รู้จะเป็นข้อดีหรือข้อเสียในการ Protect ของเขานะครับ คือถ้าเกิดมีการเปิดปิดหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขาจะขึ้นมาบอกแจ้งเตือนเราแล้วว่าเราเปิดปิดบ่อยเกินไป ผมก็ไม่รู้ว่าระยะยาวเนี่ยมันจะทนหรือเปล่านะไอ้กล้องหน้าแบบนี้ จริงๆเอามาเป็นติ่งก็ยังได้อยู่นะ ผมก็ไม่ได้ติดขัดอะไร มาพูดถึงตัวการถ่ายกล้องหน้านะครับ อันนี้ผมให้ดูภาพนะครับ ตัวนี้เป็นภาพถ่ายกล้องหน้าจากที่ผมไปเที่ยวในห้างนะครับ แล้วก็ถ่ายคู่กับแฟนดูในขอบนะครับ ส่วนตัวคือผมยังมองว่ายังถือว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับสำหรับกล้องหน้ายังเฉยๆนะครับ ในส่วนของวิดีโอกล้องหน้า ผมก็ลองเดินเข้าไปในห้างแล้วก็เดินถ่ายดู แต่ที่น่าแปลกใจของวิดีโอก็คือว่าผมรู้สึกว่าตัวหน้าของผมนิ่งนิ่งดีเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็ได้เต็มที่ที่ 1080 แล้วก็ 30 frame rate นะครับ อ่ะคร่าวๆสำหรับกล้องก็มีประมาณนี้นะครับ คือถ้าสรุปสำหรับผมนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยก็คือ ผมยังเฉยๆกับกล้องหน้านะครับ ยังไม่ค่อยจะปลื้มหรือว่าโอเคสักเท่าไหร่สำหรับกล้องหน้าของตัวนี้ ก็ต้องรอดูการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเขาว่าเขาจะมีการปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้างนะครับ แต่ผมก็เข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็แก้ไปเรื่อยๆนะครับด้วยความที่เสี่ยวมี่เนี่ยผมว่าเขาอัปเดตซอฟต์แวร์บ่อย ก็น่าจะมีอะไรให้เราได้ปรับปรุงแก้ไข แล้วก็มีลูกเล่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็รอดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาสรุปการใช้งานของ POCO F2 Pro กันนะครับหลังจากที่ใช้งานมาเนี่ย ถ้าผมให้เป็นคะแนนเนี่ยผมให้สัก 80 เต็ม100นะครับ เพราะว่าส่วนที่ตัดไปเนี่ยก็จะมีเรื่องกล้องแล้วก็ความเสถียรนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดเขามีการอัปเดตยังไง เดี๋ยวคะแนนมันก็ขึ้นไปเองแหละ เพราะว่าจากการใช้งานเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์แทบทุกอย่างเลยนะครับ การใช้งานในชีวิตประจำวัน การดูหนังฟังเพลง การเล่นเกม อันนี้คือ the best เลยนะครับ แล้วก็กล้องจริงๆ กล้องไม่ได้แย่มากนะครับ แค่มีบางจุดที่ต้องปรับปรุงเยอะๆ เช่นกล้องหน้านะครับ หรือว่าการถ่ายวิดีโอของกล้องหลังในการที่จะเปลี่ยนไปเป็น Ultra Wide Wide หรือว่าในการซูมนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างมันใช้งานไม่ได้นะครับในตัวกล้องหลัง แต่จากที่ผมให้ดูนะครับ จริง ๆ รูปจากกล้องหลังเนี่ยมีคุณภาพในหลาย ๆ รูปนะครับ อันนี้ผมก็ถือว่าพอไว้ใจได้บ้าง อย่างเวลาเราไปเที่ยวคงเน้นเป็นการถ่ายภาพนิ่งอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนที่ถ่ายที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือจะเป็นวิดีโอจากทาง POCO F2 Pro เองนะครับ ก็ดูกันเองว่าคุณภาพจากการถ่าย อันนี้ก็คือว่าเพิ่มเป็นโหมด Beauty แล้วก็ใส่ bokeh เข้าไปนะครับให้มันมีเบลอตรงฉากข้างหลังนะครับ ก็ลองดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็นี่นะครับ เห็นการโฟกัสไหม นี่โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง Xiaomi ไปหลายตัวนะครับ ก็คืออย่างตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับ เอามาจับเวลาในการวิ่งเฉยๆนะครับ ก็คืออยากได้อะไรที่มันโดนเหงื่อโดนอะไรแล้วเราสบายใจไม่รู้สึกว่าเสียดายของนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยผมเริ่มมาตั้งแต่ไอตัว Redmi ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นตัว Haylou ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของ Xiaomi นะครับ อันนี้ก็จะดีขึ้นมาเริ่มมีทัชแล้ว แล้วก็ตัวล่าสุดก็จะเป็นตัว QCY T5 ตัวนี้นะครับ คือจาก 2 ตัวเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการคุยเวลามีเสียงรบกวนนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้เข้ามาเพื่อเอามาใช้กับตัวโปโกะตัวนี้นะครับเขาจะมีโหมดเล่นเกมด้วยทำให้เวลาฟังเสียงอะไรเงี้ยมันจะ delay น้อยที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้าง work แล้วก็เสียงใช้ได้นะครับ แล้วก็เวลาพูดคุยต่างๆ ด้วยความที่เขามีก้านไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะครับมันเลยทำให้รับเสียงได้ดีขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับจากการสรุปการใช้งานถือว่าค่อนข้างพอใจนะครับหากต้องการสอบถามข้อมูลด้านใดก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีสินค้าอะไรใหม่ๆน่าสนใจเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับขอบคุณครับ